สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะถึง สองหมื่น บาทค่ะ คันนี้เลยนะคะ รุ่น yanmar นะคะ EF สามเก้าสาม ที ค่ะ คันนี้รุ่น สามสิบเก้า แรงนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สาม สูบนะคะ เดินหน้า แปด เกียร์ค่ะ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงออกจะแหบๆนะคะ พอดีไม่สบายนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกห้า ค่ะ สีสันสวยๆนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ เกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็สวยๆนะคะ คานตัวคาน สภาพสีสันเดิมๆนะคะ คันนี้ ตัวเครื่องค่ะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะ ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวไปไล่เก็บให้ใหม่นะคะ สีสันเดิมๆเลยค่ะ ส่วนเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมค่ะ ไม่มีขาด สภาพสวยๆเลย ด้านหลังค่ะ ตัวหลังคานะคะ หลังคาก็เป็นเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีรั่ว ส่วนตัวยางนะคะ ยางหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จัดโปรเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ยางหน้า ส่วนยางหลังนะคะ ก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ใช้งานอีกเยอะนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ปีหกห้านะคะ ขอบทองค่ะ ล้อทอง นี่ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็มีผานหลังค่ะ ตามตัวรถนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูผานนะคะ ผานหกนะคะ อ๋อ ขออภัยค่ะ ผานห้านะคะ ใบยี่สิบสองค่ะ เป็นผาน ซี เอ็ม ที นะคะ นี่ ผานที่ติดมากับตัวรถ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ขัดท้ายก็แน่นๆนะคะ ผ่านห้าค่ะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ถึง สองหมื่น บาทนะคะ ปีหกห้านะคะ ราคาค่ะ จาก สามแสนห้าพัน บาทนะคะ จัดโปรค่ะ เหลือ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลัง ผานห้านะคะ ค่ะ หรือลูกค้านะคะ อยากสอบถามนะคะ โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี นะคะ แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิ หรือว่าแม็กซีนะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ มีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานผวนค่ะ โรตารี่นะคะ ผานบุกเบิก ผานขุดมันนะคะ ผานยกล่องนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้เลือกให้ชมนะคะ ติดถนนนะคะ เส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันถล่มกันทะลัก หรือลูกค้านะคะอยากมาดูได้ที่ร้านก็เข้ามาดูมาชมได้เลยนะคะ ราคานะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปีหกห้านะคะ สีสันเดิมๆค่ะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชั่วโมงค่ะ ค่ะ สองพัน นะคะ สองพัน ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ